ขึ้นก็เป็นเศษน้อยมันไม้ไผ่ไม้หยังนี่ล่ะมันนั่น ลากซาก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุดสวยครับ นี่เรามาตั้งสาไปแล้วพี่นี่ ตึกปลาใส่บุญปะนะได้พ่อตัวตำบุพุ่น <laughs> มาแต่มารอเบิ่งปลาไหลนะพี่น้อง มันบุบครับ มันแหลมไปละ มันจอห้อยเพิ่นแท่งเอาสองสามหู้แล้วครับ เห็นมันฟอดขึ้นมาติมาแท่งลงเบอร์ ตึกปลาไปใส่บุญอินทรีย์ปะนะ มันก็ตึกทีเดียว บ่ทันได้จักตัวจ่อยพี่น้อง ไปเบิ่งปลาไหลเหมือนกันครับ ฟองหนูพี่น้องเอ้ยเป็นเสียนอยู่ครับ ฟาดกันนี่พี่น้อง ฟอดใหม่ๆก็มีครับ ฟอดใหม่ๆอยู่พุ่น แทงลงเบิ่งสิถือบ่ดอก มันสิลอยของ ตกน้ำซื่อๆบ่ เอาลุ้นเหมือนกันครับ แทงไปบัดแรกบ่ถือเลยติพี่น้อง ฮะ แทงบัดแรกบ่ถือเลยติวะ สิถือง่ายปานนั้น โอ้ยตายตายตาย ของหมื่นครับ ตกน้ำซะเนาะคนก็ได้ ดินก็เหนียวพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวหัวมันน่ะ พี่น้องเอ้ยครับ โอ้ยหิน <laughs> ถือหินครับ หูเพิ่นขึ้นไปบนพี่น้อง เอา ถ้าไปเรียก็ได้พี่น้องนะ จักเบิ่งกันครับ <laughs> ถ้ามาเจอแล้วครับ โอ้ย ยังได้หน่อยเนาะ ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันครับ อยู่ได้บ่พี่น้องวะ ถึกแล้วปะนะ <laughs> พูดฟังเสียงพี่น้องเอ้ย พูดล่ะ อุกอักอุกอักพูดนะครับ พูดล่ะ ของอุกเลยครับ โอ้ย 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 น้ำเข้า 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 ไปอย่างให้น้ำเข้าครับ อุ้ย อุ้ย เอาแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เอามาแล้วครับ ว่าล่ะ เฮ้ย ลูกพี่น้องว่า เฮ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย ว่าล่ะ สุดยอดเลยครับ มาอีกแล้วบ่เนี่ย โอ้ย โอ้ ปลาพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนครับ พูดล่ะ อยากกินแซ่บหมดเลยครับ นี่พี่น้องเอ้ย แล้วครับ มันเลยพี่น้อง <laughs> เอา อยากกินไส้อย่างนั้น เอา แถมมือก็ต่อไปครับ เพื่อนหมานี่ขึ้นมาพี่น้องเนาะ พี่น้อง แถมมาหนึ่งตัว พี่น้องเอ้ย เอา แถมมืออยู่บ้านครับ รอไปหิวข้าวกัน อุ้ย ตัวปลาพี่น้องอ่อนซ้อนครับ ความงามพี่น้อง หูนั่นแทงบ่ถืกครับ หูมันขึ้นสูงแล้วดินมันเหนียวพี่น้อง ลองแทงเบิ่งหูอยู่ซื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แทงแล้วให้พี่น้องเบิ่งนำคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไม้เพิ่นก็หลาย เพิ่นเลี้ยงปลา มาหาปลาไปไต่บุญมานะ แต่ว่ามาตึกดูแล้วพี่น้อง ถือไปกินเมี่ยงครับ ไปแย่มึงรอเดี๋ยวก็ได้ครับพี่น้องครับ เนี่ย จักตะลุนกันครับ วานแม่นล่ะครับ ดูน้ำกันติแม่นบ่แม่น บ่แม่นกับเป้าเท่านั้นพี่น้องเอ้ยครับ คันแม่นก็แม่นหาได้เท่านั้นล่ะ ลุ้นกันครับ นี่บ่ได้มาเตรียมพร้อม มันสิแม่นติพี่น้อง คือจังกุกกักกุกกัก นั่นน่ะ มันสิแม่นติครับ เสียงบ่ได้มาพี่น้อง เสียงกุกกักกุกกักตั้งแต่ครับ แม่เมื่อเนี่ยคนเอ้ย <laughs> ดินทรายแกมตมครับ โอ้ย นึกถึงเนาะพี่น้องเอ้ย บอกด้วยว่าหินแห่ มันหินแห่ติพี่น้อง โอ้ย แม่นอีหลี <laughs> หินแห่ <laughs> นี่เสียงกุกกักกุกกัก เอ้า แทงไหมครับ ลุ้นกันไป ครับพี่น้อง แทงไปแทงมาก็ได้ตัวหนึ่งครับ สมควรอยู่ตัวหนึ่งครับ ถือว่าตัวโตเติบ ตัวเหม็นเติบครับ ให้มันต้ม ก็ได้ต้มกินอิ่มหมดแล้วพี่น้อง ผู้มาตึกแหตึกบุญก็ได้หลายตัวเติบครับ ปลาขาวพอได้ไปย่างตึกบุญมื้ออื่น มื้อมันที่หาไปไหนครับ ตามอยู่พี่น้อง มีปลาแหล่เพิ่นครับ เพิ่นปล่อยปลาหลายไปไหนพี่น้อง พอได้มาตึกไปแก้มมัน แก้มมันนี่พอได้หาได้ 10 วันว่า บุญ มาตึกมาใส่บุญ วันที่ 4 ที่ 5 ก็พอได้กินที่พี่น้องพุ่นครับ ตามเตรียมจีมพุ่น พุ่น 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 เอาก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์มาโดยตลอดนะพี่น้องเนาะครับ สิหาอยู่หากินให้พี่น้องมึงไปเลี้ยงเถอะครับ หังกระต่ายก็บ่หมัน หา บูหาปลาก็พอได้อยู่ได้กินครับ เอาลาพี่น้องพี่น้อง มื้อพอกันไหม รับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ